วันนี้เราจะมาทำการบ้านข้อเอ่อของสัปดาห์ที่ สาม นะคะ ข้อที่ หนึ่ง เขียนโปรแกรมจากโจทย์นักศึกษาไปกินขนมกินเล่นที่เซเว่นอีเลฟเว่นในราคา ห้าสิบ บาท ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในฐานะที่เราเรียนสารสนเทศให้นักศึกษาเขียน flowchart ในการคำนวณราคารวมของสินค้านะคะ เขียน flowchart เมื่อกี้กำหนดเป็น product price ราคาสินค้า เท่ากับ ห้าสิบ แวต แวต ภาษีมูลค่าเพิ่มเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะเพราะมันเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็เมื่อเรารับค่ามาแล้วนะคะเราก็มาประมวลผลกันประมวลผล อันนี้เราต้องประมวลภาษีมูลค่าเพิ่มของขนมแทนด้วย A แล้วกันนะคะ เท่ากับ product price เนี่ย คูณด้วย แวต ต่อไปเราก็จะได้ เราก็จะมาคำนวณราคารวม ก็ต้องเท่ากับ product price บวกด้วย A แล้วก็แสดงผลเป็นราคารวม total ก็สิ้นสุดนะคะ ต่อไปเราเป็นเขียนโปรแกรมกันดูนะคะ new Java class เป็น seven underscore eleven เนาะไม่ได้นะคะ ก็เป็น seven เป็น product แล้วกัน โอเค product ไป เขียน method ก่อน public static ต่อไปเราก็เขียนตัวแปร double ก่อน เมื่อกี้เรากำหนดอะไรบ้าง product price ห้าสิบ กับ แวต เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด โอเค ก็คำนวณ A กับ total นะคะ Double อีก เขียนคำสั่งไป Double A และ total semicolon ใส่ค่าไปนะคะคำนวณเท่ากับ a เนี่ยเท่ากับ product price คูณ vat semicolon ก็ total เนี่ย กับ product price บวก a โอเค ต่อไปเราจะแสดงผลกัน ใช้ system dot out dot println นะคะ ราคารวม ของสินค้า เท่ากับ เว้นวรรคมันจะได้เว้นวรรคบวก total ค่ะ บวก บาท ใส่หน่วยไปให้มันด้วยนะคะอืมเราก็จะลองรันกัน ก็จะขึ้นว่าราคารวมของสินค้าเนี่ยเท่ากับ ห้าสิบสามจุดห้า บาท อ่า ให้มันสวยงามหน่อย system dot out dot println ก็ใส่ข้อมูลเพิ่มนะคะ system dot out dot println ภาษีมูลค่าเพิ่ม ของสินค้า เท่ากับ A บาท บาท โอเค รัน อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะนี่คือราคาภาษีของสินค้านะคะคือ สามจุดห้าศูนย์ บาทนั่นเอง โอเคค่ะ จบการนำเสนอข้อหนึ่งเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ